ไม่แน่ใจว่าจ่ายมาอะไรจริงไหมแต่ก็ไปดูว่า แจงอะไรแล้วจ่ายอะไรสำนักงาน
ได้ตลอดเลยครับ
นี่ ลองเปิ้ลแซวพี่ บอกว่า ผมเห็นแล้วเห็นไหมเขาก็แซวเห็นใน นั่นนะบอกพี่ไปทีแล้วพี่เอาสองงานเลยของคอเลย ลองเปิ้ลจะไปก็ได้หรอก แล้วนายอำเภอมอบใครมา
ปอใหญ่ค่ะปออ้อยแต่บังเอิญว่ามีภารกิจฉีดวัคซีนเชิงรุกอยู่ที่อบตติดด้านในค่ะเดี๋ยวปออ้อย
มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจท่านค่ะ
ใจดีนะโยม เจ้าที่เขาจะได้มีของกำลังใจทำงาน โควิดมันทำ
หัวหน้าส่วนเขาจะเพิ่ม กันทุกส่วนแล้ว มีพอด้วยมีทรัพยากร ถ้าไม่มีที่นั่ง
ครับ
นี่ท่านเราท่านทรัพยากรกับผอ
เพราะว่าไม่รู้เมื่อไหร่มันจะหมด ของคนเราก็จะดีขึ้น ไปไหนมาไหนก็สะดวก
แล้ว ท่าน ที่อยู่ในศูนย์พักคอยที่ยังไม่มีเสียชีวิตใช่ไหม มีไหม ในศูนย์ ไทยทองแคมป์
น่าจะแก่งคอย
แก่งคอยแล้วตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าโรงงานเราเป็นโรงงาน ของแท้เนี่ยเขาโรงงาน ไม่ใหญ่เท่าเรา
แล้วที่เราคุยกันในโรคติดต่อหมอก็ยังอยากจะให้ที่มีคนงาน200ขึ้นไป ทำ 10% ยังอยากจะให้ยึดตัวนี้อยู่ว่าเขาทำสถานกักกันเขาเองไปพักคอยเขาเอง วันนี้เรามีผ้าห่มมาบริจาคให้ด้วยนะเผื่อไว้หมุน
ใช่ค่ะได้ค่ะก็คือมันจะบางครั้งที่เราส่งซักไม่ทันตอนนี้ทางโรงพยาบาลเขาขยายให้เราอันนี้จะนอนบนหอฉันตรงนี้
แล้วมีพระตอนพระทำ
ใช่บนหอฉันอันนี้น่าจะอยู่พ่อกับลูก น่าจะมาอยู่ด้วยกันแต่เวลานอนก็จะนอนแยก
ส่วนใหญ่เป็นโรงงาน
ส่วนใหญ่เป็นแรงงานที่อยู่ตามห้องเช่าเยอะส่วนคนไข้ที่เป็น
พักคอยมันเตียงว่าง เดี๋ยว
ใช่
ก็เอาแอลกอฮอล์มาให้ด้วยนะ
ได้ค่ะก็คือแล้วก็การเตรียมจะมี
บ้านศาลเก่าทั้งหมดเนาะ
ขยายหลายรอบ
จากเงินกรมคลังแล้วเหลือ แล้ววันนี้ถ่ายด้วย